จ้า นี่คือเขาเหลียงซานนะจ๊ะ ความสวยจ้า ดูมุม 360 องศา ลมแรงมาก ไม่ต้องไปไหน นู่นค่ะ อันนี้มีมุม ดูได้หลายมุมมาก เป็นค่ะ วิวค่ะ ถนนค่ะ ถนนที่เราขึ้นมา ในถนนผ่านที่เราขึ้นมาเห็นไหมคะข้างล่าง เสร็จทางนี้ไปพิษณุโลกปะ ทางนี้ไปหล่มสักเพชรบูรณ์ อยู่ระหว่างเลยนะ ระหว่างเยเวนเขาค้อเลย 360ยังสวยมาก ชอบว่าเขาว่าปลูกว่าไผ่ ปลูกไผ่ดูสิ อยากนอนนี่
เย็นอะ
อยากนอนนี่อะอยากนอนนี่ อยากนั่งอยู่นี่นอนนี่
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะ
ไม่ มันไม่มีทางเข้า
อาทิชู่ไปเนี่ย ไป อ่ะถือไปกันเดี๋ยวเอาอันนึง
เย็นอ่ะ
เย็นน่ะ
เย็นจนหนาวอ่ะ
เออ ชอบไหม
ชอบ
เออ ไม่ได้รับลมหนาวแบบนี้มาหลายปีแล้วนะพี่กลับมาน่ะ
ดูดิ ทางขึ้นอ่ะ
เออ อันนี้คือทางขึ้นนะคะ อันนี้คือจะมีรถสองแถวรับส่งนะคะ
ไม่น่าหรอก
รถเราจะจอดตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะไต่เป็นตัว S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  คอขวดเนี่ยค่ะ
ไม่น่า หรอกเขาไม่เอารถขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้จักจังหวะ
ขึ้นมาทางชันก็คือเขาถึงไม่ให้ นักท่องเที่ยวเอารถขึ้นมาไงคะเขาจะรถสองแถวมาดูวิวค่ะสวยมาก
เทียบตัวเองดิ
ไม่ใช่กล้อง